สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม วันนี้นะครับไม่มีอัปเดตใหม่นะฮะ แต่ว่า เราจะมาเล่าถึง การอัพพลังรบกันนะครับผม ซึ่งหลายๆคนก็มีข้อสงสัยกันมากมายนะครับ และผมเคยอัพแล้วนะในตอนที่ 8 นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่า พลังรบที่เรามีกัน นะครับ จะเพิ่มอย่างไรนะครับผม เพราะว่ามีการอัปเดตหลายอย่างเลยเนาะ อย่างแรกนะครับผมกดคำว่าพลังรบทั้งหมดก่อน นะตัวนี้มันจะเป็นตัวบอก stat ครับว่า ของพื้นฐาน 8 ชิ้นที่ทำให้พลังรบหลักของเราอะครับ มันคือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำการบวกเลขให้ดูนะว่าผมมีพลังอะไรบ้างนะครับผม ตั้งแต่อัพเลเวลอาวุธหลักนะครับผม อัพเกรดอาวุธหลัก อัพเลเวลอาวุธรอง อัพเกรดรอง ชิป สกิลแฝง เกราะ แล้วก็เสริมแกร่งเกราะนะครับผม อันเนี้ยก็จะเป็นของหลักที่เราจะต้องไปทำการอัพกันนะครับผม โอเค ดูจากตัวเลขแล้วเราจะเห็นคร่าวๆว่าค่าพลังอยู่ประมาณ150,000นะครับผม อาวุธหลักกับอัปเกรดเนาะ อาวุธรองก็ประมาณ150,000นะครับ ก็คือ300,000ชิปอีกประมาณ300,000กว่านะครับผมก็คือ600,000กว่า สกิลแฝงอีก100,000 700,000นะครับผม เกราะอีกประมาณ100,000 800,000เสริมแกร่งเกราะอีกประมาณ80,000 90,000ก็คือ890,000นะครับผม นะแล้วก็จะมีนี่ครับผม สำรองข้อมูลนะครับผมที่เป็นพลังรบที่เราสามารถที่จะอัปเกรดได้โดยนะครับ เพิ่มอาวุธเลเวลแล้วก็อัปเกรดก็จะเพิ่มพลังมาเยอะมากเห็นไหมครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 11,000นะครับผม ถ้าเกิดอัพดีๆน่าจะถึง 12,000นะครับผม ถ้าเกิดเป็นอาวุธที่เราแบบ อัพเลเวลเต็ม stat เต็มนะครับผม อันนี้ก็ประมาณล้านนิดๆแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปครับผมนะเรามาดูค่าพลังนิดนึงฮะ ตอนนี้ผมพลังอยู่ที่ 330,000นะครับพลังชีวิต โจมตี 200,000 แล้วก็ defense 76,000ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมขาดตอนนี้คืออะไรครับผม อย่างที่หนึ่งคือนี่ฮะ ผมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้พลังรบดูนะครับ 1,060,000นะครับผม โดยประมาณนะครับ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้นะครับผมมีค่าพลังรบอยู่ที่ เท่าไหร่นะ150,000นะครับผม เราก็ทำการอัพกันนะครับผม เพราะผมไม่ได้อัพตัวนี้มานานแล้ว มันเลเวล166ต้องอัพแล้วล่ะครับ แต่ว่า ทรัพยากรไม่พอครับผม เราก็เลยไม่ได้อัพนะครับผม full option แล้วนะครับ เราดูว่าค่าพลังรบจะขึ้นเท่าไหร่ เอาไม่พอ ขาดไปเท่าไหร่เนี่ย ขาดไปหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าๆนะครับผม โอเค ขึ้นมา 4,000 นะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมาอีกประมาณนิดนึงนะครับผม ส่วนต่อไปที่เรายังไม่ได้อัพนะครับผม ก็คือการ์ดครับ ก็คือจะเห็นว่าการ์ดเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่ผมทำเลเวล80 เอาไว้เนาะนะครับผม แต่มันอัพได้เยอะกว่านี้อีกเยอะมากมายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำการที่จะอัพเลเวลการ์ดขึ้นมาอีกนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ย ผมนะครับ เดี๋ยวจะลองอัพเลเวลการ์ดให้ดูกันนะครับผมว่า เพิ่มไปได้เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ นะครับ ดูจากตัวละครผมดีกว่า ที่ผมใส่ตัวของ X ไฟเพราะอะไรครับ เพราะว่าการ์ดผมเนี่ย มาเลเวล80 และ 5 ดาวหมดนะครับผม แต่จริงแล้วเขาอาจจะสูงได้กว่านี้อีกครับ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ด rank S ใส่ให้ดูนะฮะ เขา stat อะ rank S จะสูงกว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวหาเลเวล80 ก่อน เลเวล80 ถูกใส่ไปไหมนะ ผมอาจจะยังไม่ได้ทำด้วยเอานี่มี120ด้วยนี่ฮะเดี๋ยวดูครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับผมใส่เข้าไปอีกเลเวล80มี120มาอีก120โอเคเรามี123ใบเลยไหมเราจะมาใส่ให้ดูกันครับ เผื่อผมทำเอาไว้ทิ้งไว้เนาะนี่ฮะ3ใบนี้โอเค อ้าวไม่ใช่ใบเดิมนี่หว่า120มีไหมนี่ใบนี้ซ้ำไหม อ๋อคือใบนี้โอเคเริ่มเบลอร์แล้วเดี๋ยวหาก่อน น่าจะไม่มีแล้วครับมีแค่2ใบแล้วมั้ง นะครับเราก็ลองใส่ดูนะฮะเดี๋ยวเราใส่ก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้เราใส่แล้วใช่ไหม เราใส่80เหมือนเดิมก่อนก็ได้ครับ ก็ stat จะเพิ่มขึ้นอีกครับ นี่ครับ1,100,000แล้วครับผมจะเห็นว่าแค่เลเวล120นะแต่มันยังเพิ่มได้อีกครับ เพราะอะไรเพราะว่านี่ฮะ ตัวของพลังรบนะครับผมของไอตัวอาวุธนะครับไอตัวไม่ใช่อาวุธสี่ตัว การ์ดนะครับผม นี่ครับ มันยังไปได้เรื่อยๆนะผมว่าน่าจะไปเท่าเลเวลดังนั้นค่าพลังรบก็จะขึ้นไปได้อีกนะครับผมอันนี้ก็1,100,000แล้วนะครับผมยังมีอะไรอีกครับยังมีในส่วนของนะครับผมแกลเลอรี่ครับนี่ฮะก็ได้พลังรบมาอีก นะครับร่วมๆประมาณ 4-5 หมื่นนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นค่าพลังที่ตัวละครสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ บางคนบอกเอ้ยเราจะเพิ่มยังไงล่ะครับนี่ฮะก็อย่างแรกเลยครับผมอาวุธ เพิ่มเลเวลใช่ไหมครับอย่างที่ผมทำให้ดูแล้วเนาะเพิ่มเลเวลเพิ่มอัปเกรดนะครับผม ส่วนที่2นะครับผมชุดเกราะ item นะครับผมก็จะเพิ่มได้นะครับ ถ้าเราหาของ3ดาวก็จะเพิ่ม stat ได้อีกจะเห็นว่ามุมขวาจะมีคำว่าพลังรบใช่ไหมครับ เพิ่มได้อีกนะครับผม ส่วนที่3ชิปนะครับผมก็อัพ5ดาวไปนะครับอัพวิเคราะห์ไปนะครับจะได้ผลพลังรบเสริมแล้วก็อัพเลเวลอัพดาวให้ครบ นะครับอันนี้ก็ผมไล่ให้ดูตาม step นี้เลยนะ3อันนี้ใช่ไหมครับ4ตัวละครนะครับผมตัวละครอัพท่านะครับผมใส่การ์ด นะครับก็จะช่วยให้เรื่องของพลังรบเพิ่มขึ้นนะครับผม5ผมลืมบอกตัวละครอีกอย่างหนึ่งตัวละครบางตัวนะครับผมจะสามารถเพิ่ม stat ได้โดยการเปลี่ยน skin นะครับผม นะก็จะสามารถเพิ่มพลังรบได้เล็กน้อยนะครับ นี่ครับส่วนต่อไปคือการ์ดครับผมนะก็จะเห็นว่า3แล้วนะ5แล้วนะครับอันที่6ครับผมวิจัย skill ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อัพพลังรบได้เยอะนะครับ ก็ สำหรับมือใหม่ก็จะลำบากนิดนึงในการซื้อไอ้พวกหาพวกนี้ครับแต่ว่าพอคนมือเก่าๆเล่นเรื่อยๆก็จะมาเรื่อยๆนะครับผม สุดท้ายคือวิจัยนะครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน7อย่างนะครับตาม stat ช่องเลยเนาะอาวุธเกราะชิป ตัวละครการ์ดนะครับผม ไอเทมนะครับ skill แล้วก็วิจัยนะครับผม 7 อย่างนี้นะครับ ส่วนที่ 8 ก็คือแกลเลอรี่นั่นเองนะครับผมที่ทำได้สำหรับการเพิ่มพลังรบในเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเราสามารถที่จะอัพพลังรบได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เลเวลนะครับผมขอให้มันเป็น SS ไว้ก่อน เท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ส่วนอื่นไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากเนาะนะครับ แล้วก็พยายามตามหาของในการอัพนั่นเองนะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งนะฮะที่ระบบมันเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเขายังไม่ได้ทำกันนะครับผมก็คือระบบ fix card ครับ นี่พอเราไปดูที่ช่องการ์ดใช่ไหมครับ นี่ผมไม่เคยเล่านี่เนาะเซตรวดเร็วนะฮะตรงนี้เราสามารถทำการเซตการ์ดไว้ได้ว่าเราอยากทำการ์ดเซตอะไรไว้ แล้วก็เวลา set up จะได้เร็วขึ้น เช่น สาย PVP สายตีบอสอะไรเงี้ยก็สับการ์ดได้รวดเร็วนะครับทำให้เราสามารถที่จะเล่นได้อย่างสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำตัวนี้ support ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือเทคนิคการอัพพลังรบนะครับผมในเลเวล168ที่ผมเล่าให้ฟังนี่เองนะครับ ก็ผ่านมาน่าจะประมาณ100ตอนได้นะ น่าจะตอนที่8นะครับผม100กว่าตอนได้แล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังงงเรื่องของการอัพพลังรบอยู่นะครับ ก็สอบถามมาได้ในใต้คลิปคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร ขอติดตามชมกันได้ครับผม ตอนนี้ก็ไปตามเก็บประทัดอิเล็กทรอนิกส์กันเยอะๆนะครับผม เพราะว่าวันหนึ่งแจก 49 อันนะครับ เราจะได้ประมาณ 14 วันเนี่ย รวมๆแล้วเราจะสามารถได้ลาทารอส X มาด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมไปตามหากัน ขยันฟาร์มกันให้ครบนะครับ ถ้าไม่ครบ ผมแนะนำยอมจ่ายครับตัวนี้ ซื้อ AP ไปเลยครับ มันคุ้มครับ มันคุ้มยังไงก็คุ้มฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ